เพิ่งจะขูดร่องยาแนวเสร็จแต่ว่ายังไม่ได้ยาแนวครับ ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับ นี่ก็เป็นโซฟาตู้เย็นแล้วก็มีเตียงนอน อันนี้คือระเบียงยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย รกมาก ห้องน้ำก็ยังไม่ได้ยาแนว ค่อนข้างสกปรกมากๆครับ ส่วนในห้องนอนนี่ก็จะยาแนวก่อน แล้วก็ไปทำห้องน้ำอีกภายหลัง <coughs> ส่วนเครื่องปรับอากาศก็น่าจะสกปรกและยังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยววันหลังจะรีวิวการล้างแอร์แล้วก็ตรวจเช็คซ่อมให้ดูนะครับ ส่วนวันนี้ยังไม่ได้ทำ <laughs> เอางานอื่นไปก่อนเนาะ อุปกรณ์เครื่องมือในการของช่างนะครับ มีแค่นี้ โอเค ขอบคุณมากครับ